ก้มกราบ ขอพรอย่าให้ข้องขัด ให้สมนัส สิ่งข้องขัดให้ผ่านพ้นไป ก้มลงกราบกรานลูกมาบนบานหน้าบ้านของพ่อ ด้วยใจที่ไม่เคยท้อ ขอพรพ่อให้ช่วยบันดล ให้ช่วยปัดเป่าเรื่องร้ายเรื่องเศร้าฟังในใจตน วอนพ่อช่วยเสกบันดลให้ลูกทุกคนได้ก้าวสู่ฝัน
เจ๊หงค่ะจ๋าแม่ไก่ขอบคุณนะคะ
ความชอบช้ำใจ ความทุกข์ในใจ
ทำเก้าอี้ค่ะเก้าอี้
เมื่อหลายปีผ่าน
เบาะเก้าอี้เบาะเก้าอี้
ให้เป็นตำนานให้ผ่านพ้นไปกับสายน้ำปิง
ทำเบาะเก้าอี้ค่ะ โดยช่าง เชอรี่ สุนันท์สุนันท์
ให้ก้าวพ้นผ่านอย่าได้กลับมาให้ลูกประวิง ขอพรพ่อสมดังมาดมิ่งให้สุขสมจริงสม
ขอบคุณนะคะหัวใจสวยๆ
ปรารถนา ก้มกราบ ขอพรอย่าให้ข้องขัด ให้สมนัส สิ่งข้องขัดให้ผ่านพ้นไป อย่า
ไม่ว่าเราจะเป็นอะไร ใจมันสั่งกันนะใจมันสั่งมาใช่ไหมครูมนตรี น้องมนตรี ไม่ว่าเราจะทำอะไรใจมันสั่งก่อนใช่ไหม มือไม้จะไปเนี่ยหัวใจพลังบวกขอบคุณค่ะแม่ไก่ค่ะ เมื่อวานฝนตกไหมบางทีอ่ะ บางบ่อบางบ่อ ที่ตลาดตกนิดเดียวเองแม่ไก่เอ้ย ตกแบบ ชโลมชโลมอ่ะโอ้ฟ้าร้องนะมืดตื้อๆเลยนะโอ้แล้วเราก็นึกว่าตกหนักแล้วปากน้ำ ปากน้ำน่าจะตกหนักแล้วมาแล้วฝน ดีใจด้วยนะเพราะว่าถ้าฝนมานะเราก็นึกถึงพะเยาเลยนะ ต้นทุเรียนเจ้ต้นทุเรียนเจ้เป็นไง <laughs> จะนึกถึงต้นทุเรียนตลอดเลยนี่ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ คุณติ๋มมาใหม่ คุณติ๋ม ลองไม้ใหม่ ลองไม้ใหม่ ก้มลงกราบเมื่อคุณติ๋มอะ ก้มไปก่อนเด้อ ลองไมค์ก่อนเด้อคุณติ๋มเด้อ ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ไก่ กิตติกา แม่ไก่ เมื่อวานมืดจริงๆเลยนะแม่ไก่สวัสดีค่ะพี่ไก่จ๋านะ ไก่จ๋ารู้ไหมว่าไม่มีแล้วไม่มีสักไก่แล้วที่บ้านเนี่ย เมื่อวานข้างบ้านบอกเอาไหมเดี๋ยวหนูไปหามาให้ บอกไม่เอาแล้ว <laughs> หมวย หมวยบอกเดี๋ยวหนูไปหามาให้บอกไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเอามาก็มาเลี้ยงเอง <laughs> เอามาก็มาเลี้ยงเองเลยบอกเอามาเลี้ยงเองเลยอืมใช่ ขอบคุณนะคะแม่ไก่ สติกเกอร์สวยสวยน้องมณีชายขอบคุณนะคะขอบคุณมากมากขอบคุณ เอ ไอ ด้วยโอ้โหนี่ไง นี่ไง เปล่าเจ้าหงเห็นเป็นสองขีดนี่จะดีใจมากเลยเด้อ น่าจะ น่าจะสามตัวไง อืม เป็นร้อยขึ้นอ่ะใช่ใช่ใช่ขอบคุณนะคะสามขีดนี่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 สามขีดสามขีดก็เป็นร้อยขึ้น ขอบคุณน้องมนตรีนะคะน้องครูมนตรี ทำนาแล้วสิตอนเนี้ย อุดรอุดรใช่ไหมคะอืม ฝนฝนไม่แรงอ่ะ พะเยาอ่ะขนาดติดเขาเด้อ ตกกับปล่อยปล่อยมันไม่ตกหนักอ่ะ เสียดายขอบคุณน้องใสๆขอบคุณน้องเก๋ๆขอบคุณน้องเล็กชัยนะคะอยู่ใกล้กันนั่นแหละขอบคุณ ขอบคุณคุณสมหมายขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณ อ่าใส่ใส่เขียนอะไรมาเนี่ยเจ้าหงไม่ได้อ่านพี่ไม่ได้อ่านเด้อ ใช่ค่ะใส่ใส่เป็นคนคิดมากแม้แต่บทสวดมนต์ เคยสวดเป็นประจำยังไม่มีสมาธิ สวดบ่อยๆสมาธิมา สติมาปัญญาเกิดใส่ๆเอ้ย เมื่อก่อนก็เป็นคนลุกลิกลุกลิกเหมือนกันเจ้าหงไม่นิ่งนะ เพราะเพราะว่าเราอยู่ในดงผู้ชายอ่ะมันดุกดิกดุกดิกดุกดิกมันไม่ค่อยนิ่ง เดี๋ยวนี้นิ่งนิ่งเยอะละ นี่นิ่งเยอะแล้วนะเนี่ย อืม มา
ก้มลงกราบกรานลูกมาบนบานหน้าบ้านของพ่อ ด้วยใจที่ไม่เคยท้อ ขอพรพ่อให้ช่วยบรรดล ให้ช่วยปัดเป่าเรื่องร้ายเรื่องเศร้าฟังในใจตน วอนพ่อช่วยเสกได้ก้าวสู่ฝัน ความชอบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 คุณติ๋มเดี๋ยว คุณติ๋ม ร้องเพลงแป๊บหนึ่งดิ เออ
ช้ำใจความ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไอ้ยามาแล้วพี่สาวเรา พี่สาวเรากราบสวัสดีนะคะอาเฮีย แม่นกน้อย เฮียแหงนหน้ามาหน่อยดิแม่นกน้อยไอ้เน่ อ่ะฟังเพลงคุณติ๋มต่อ
ก้มลงกราบกรานลูกมาบนบานหน้าบ้านของพ่อ
เย็บเก้าอี้ เย็บเบาะ
ด้วยใจ
ให้เจ๊หงค่ะ
ที่ไม่เคยท้อ ขอพรพ่อให้ช่วยบันดล ให้ช่วยปัดเป่าเรื่องร้ายเรื่องเศร้าฟังในใจตน วอนพ่อช่วยเสกบันดล ให้ลูกทุกคนได้ก้าวสู่ฝัน ความชอบช้ำใจความทุกข์ในใจเมื่อหลายปีผ่าน ให้เป็นตำนานให้ผ่านพ้นไปกับสายน้ำปิง ให้ก้าวพ้นผ่านอย่าได้กลับมาให้ลูกประวิง ขอพรพ่อสมดังมาทิ้งให้สุขสมจริงสมปรารถนา ก้ม กราบ ขอพรอย่าให้ข้องขัด ให้สมนัต สิ่งข้องขัดให้ผ่านพ้นไป อย่าได้มีทุกข์ให้มีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัย
ลุงตำลาสวัสดีนะคะ
กราบพ่อ ขอพรยิ่ง
เลิฟสิบเจ็ดนะ
ใหญ่ ขอให้ได้สมดังใจปอง
สม
ความทุกข์ใดๆกัดกร่อนดวงใจขอให้
เก๋ๆสวัสดีค่ะ
เสื่อ
จากแม่นกน้อยนะคะ
เรื่องร้ายทั้งหลายขอให้มาลายกลายเป็นเรื่องดี
อิ
ให้ชีวิตสดใสเจริญรุ่งเรืองด้วยบารมี
ว
น้อมนบลูกอัญชลีศรัทธามากมี
คุณคำล่าสวัสดีค่ะ จากแม่นกน้อยเสียงสั่นเลยเจ้าตื่นเต้นตื่นเต้น
ที่ ถวายพ่อ ก้มกราบ ขอพรอย่าให้ข้องขัด ให้สมนัส สิ่งข้องขัดให้ผ่านพ้นไป อย่าได้มีทุกข์ให้มีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัย กราบพ่อขอพรยิ่งใหญ่ ขอให้ได้สมดังใจปอง ความทุกข์ใดๆกลัดกล่อนดวงใจขอให้
คุณไก่จ๋าสวัสดีค่ะ
เสื่อมคลาย
จากแม่นกน้อยนะคะ
เรื่องร้ายทั้งหลาย
ลุงคำล่าสวัสดีคร
ขอัให้มาลายกลายเป็นเรื่องด
บ จากครูมนตรีนะคะ สวัสดีคีรับแม่นกน้อยไว้ไหว้จากครูมนตรีนะคะ
ให้ชีวิต สดใส เจริญรุ่งเรืองด้วยบาร
บารม
มี
ี
น้อมนบล
ลูลูกอัญชล
กอัญชลีศรัทธามากมี
ี
ที
ที่่ถวายพ่อ
ถวายพ่อ